บ้านเฮาให้โชคสวัสดีที่สู่ทุกคนครับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อหวันเนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่25สิงหาคม2568มาเบิ่งลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์ที่22เลขบนมันออกกัน568เลขล่าง05นี่พี่น้อง ของพ่อหวันนี่เลขวิ่งเข้าหานะพี่น้องเด้อเลขวิ่งเข้าหา จับคู่นี่เข้า3ตัวโตด2ตัวนี่บ่เข้าพี่น้อง2ตัวบ่เข้าแต่ว่าเลข3ตัวนี่เข้า3ตัวโตดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เห็นบ่ เข้า3ตัวนี่ เข้า3ตัวโตดเนาะพี่น้องเนาะเลข3ตัวนี่เห็นบ่ เลขมันออกกัน568อันนี้ของเพิ่นเป็น856เนาะพี่น้องเนาะเข้า3ตัวเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าจับคู่2ตัวของเพิ่นบ่เข้า ถ้าพี่น้องตัดซ้อยนี่ก็คือได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เข้า3ตัวโตด มาตามเบิ่งกัน จันทร์ที่25นี่รัฐบาลไทยเพิ่นก็เข้า เลขเพิ่นสูตรเก่งอยู่เดิพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ นี่เห็นบ่รัฐบาลไทยเพิ่นให้เลข2คู่นึงไงเห็นบ่ เพิ่นให้ล่าง1636เห็นบ่เข้า36แล้วก็ เห็นบ่พี่น้องเข้าตัวเน้นพร้อมเด้ แต่เลขวิ่งเพิ่นก็เน้น3แม่นบ่ จับคู่เพิ่นก็เน้น36มันออก63ก็ถือว่าเข้าเลข2คู่นึง แล้วเลขเพิ่นก็บ่ได้ปักหลักเนาะบนล่างไปกลับเห็นบ่ พี่น้องเฮาขอให้เบิ่งรัฐบาลไทยของ พ่อหวันเด้อพี่น้องเอ้ย รัฐบาลไทยเพิ่นก็เก่งกันแม่นอยู่เด้ เลข2คู่แล้วก็ให้ล่างพร้อม เข้าเต็มๆ FC บัดเรียกออกมาแล้วสิว่าบ่เห็นบ่ได้เบิ่งบ่แม่นเด้ เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยของพ่อหวัน เขียนผิดซ้ำวันจันทร์ อันนี้คือลาวพัฒนาวันจันทร์ วันจันทร์25เห็นบ่ เว้าหลายๆลืมซ้ำ ว่ามันสลีดีพี่น้องไม่หันเด้อ วิ่งบนล่าง 8กับ9เพิ่นเน้น9เด่น9 83 84 85 93 94 95 หกคู่พี่น้องหกคู่ งวดที่แล้วก็หกคือกันเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วก็หกคือหกคู่คือกันกับตัวกัน ส่วนเลขสามตัว สองคู่คือเก่าเพิ่นให้มาสองคู่ตลอด 7 9 3 6 9 4เพิ่นให้มาสองคู่คือเก่าพี่น้อง เลขบ่หลายคู่ดอกหกคู่หกหาง เลขก็เป็นหลักความจัดง่าย ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นเน้นให้เลขสามตัวตัวเน้นสามตัวนี่ บาดนี้เลขสองตัวเน้นนะบาดนี้พี่น้อง เพิ่นเน้นติดเก้าหมด อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอา วันจันทร์ที่25สิงหา2568ลาวพ่อหวัน บนล่างวิ่ง8กับ9เพิ่นเน้น9 83 84 85 93 94 95เด่นที่93 94เลข3ตัวอันนี้ตัวเน้นได้พี่น้องนี่793นี่เป็นตัวเน้น694เป็นตัวรองงวดมื้อนึงเข้าตัวรองนี่เลข3ตัว อ่ะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่าน นี่ ของพ่อหวันเพิ่นพิมพ์มาเห็นบ่พี่น้อง อ่ะแคปหน้าจอครับผม มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเฮาก็ผ่าน อ่ะขอบคุณพ่อหวันหลายๆ ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้บ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม